เนี่ย เริ่มเรียกชื่อของพี่ชายกันนะพี่น้อง
เยอะ
นเวเมยนั่นแหละ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
เออ
ช่วย
เออ
ว่าพี่เขานะชื่อว่า ช่วยกับเยอะ มันแปลได้ว่าปูกับปลาเหรอ
เด้อเชีย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เด้อ
เด้อมันนะไทยไว้
ไล่ผมเลยนะ บอกถ้าไม่เจอแล้วเนี่ย ให้ผมไปนะ ผมจะดูไร้ประโยชน์ไปเลยนะ เฮ้ย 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 มันเดินสี่ขา เฮ้ย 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 มันเดินสี่ขาจริง นี่คือผมไม่ตลกแล้ว อันนี้คือจริง เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมาก ตอนนี้คือเย็นแล้วนะพี่ๆ จะไปไหนก็ไปนะ ไป ไปเลยไป สวัสดีท่านผู้ชม พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับ จากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ๆ นะ ซึ่งผมก็ได้กลับมาจากโรงเรียนนะ ก็แม่เนี่ยได้บอกผมว่า ได้ยินเสียงใครอีกแล้วไม่รู้นะพี่ๆ จากด้านบนนู้นนะ แม่บอกว่าเหมือนเขาเนี่ยมาเรียกใครไม่รู้นะ เหมือนกับว่า เสียงตะโกนนี่ดังเลยนะพี่ๆ เหมือนแบบจะมาตามหาใครนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะว่าใช่เสียงนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าแม่ผมบอกว่าได้ยินเสียงจากด้านบนนู้นนะ ซึ่งเป็นที่ที่เคยมีเจ้าสองคนนั้นนะที่เป็นพี่น้องกันนะ ได้พลัดมาจากภูเขาหลังบ้านผมนะ ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าแถวๆ บ้านผมเนี่ยมันติดกับป่านะพี่ๆ ดูได้เลยนะนี่นะ ติดกับป่าเลยนะ ส่วนหลังบ้านนี่ไม่ต้องพูดเลยนะ นี่ก็คือหลังบ้านของเพื่อนหนุ่ยนะพี่ๆ คือติดกับป่าเลยนะ เลยที่จะไม่แปลกครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเกิดขึ้นหลายรอบมากแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยติดที่ว่าอินเทอร์เน็ตทางบ้านพวกผมเนี่ยมันยังไปไม่ไกลนะ ก็เลยไม่สามารถถ่ายทอดพี่ๆ เนี่ยได้รับชมได้นะ โอเคพี่ เดี๋ยวผมเนี่ย ขึ้นไปดูนะ เพราะว่าตอนนี้นะยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะ เสียงเหมือนเรียกใครสักคนนะ เรียกสองคนเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปดูนะ เสียงนะอาจจะไม่เข้ากล้องนะ เพราะว่ามันเบามากเลยนะ เดี๋ยวจะไปใกล้ๆให้พี่ๆได้ยินกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้นะเสียงมันเริ่มเข้าใกล้แล้วนะ พี่ได้ยินหรือเปล่าครับ ได้ยินหรือเปล่าครับพี่ๆ เสียงเนี่ยดังมาจากข้างบนเลยนะ ซึ่งเป็นภูเขาหลังบ้านของนาเวนะพี่ๆ พี่ได้ยินหรือเปล่าครับ ผมก็สงสัยนะ แม่บอกว่าแม่ขึ้นไปนะ แม่ขออภัยนะ ไม่ใช่แม่นะ พ่อนะ พ่อขึ้นไปเนี่ยเหมือนพ่อบอกว่า จะเห็นเหมือนเป็นเด็กนะพี่ๆ แต่ว่าพ่อบอกพ่อไม่เคยเห็นนะเด็กคนนี้นะ ซึ่งภูเขานะก็สูงเอาเรื่องเลย นี่หรือเปล่าพี่ เฮ้ย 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 พี่ ใครก็ไม่รู้นะพี่ๆ เสียงเนี่ยอยู่แค่ภูเขาหลังบ้านของ พี่ดู เฮ้ย นี่คือภูเขาหลังบ้านมันนะ พี่พอจำบ้านผมได้ไหม ด้านล่างนะ ใครไม่รู้นะ พูดได้คำว่าเยอะนะ เชื่อ เฮ้ย เขามาตามหาใครกันแน่ เยอะกับเชื่อ มันเป็นชื่อคนนะพี่ เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่เวเชีย
ฮะ
เดี๋ยวอยู่เวเชีย ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวอยู่เวเชีย
เขาถามว่าผมเจอพี่ไหม
ไม่เชื่อได้เยอะนะ
เขาบอกว่าพี่เขาน่ะชื่อว่าเชอกับเยอะนะ เขาบอกเขามีพี่นะ ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ
เดี๋ยวอยู่เวเชีย
เวคุแลไหนพี่ ไหนพี่ คุแลนะเวคุแล
เชื่อจะเยอะนะ เดี๋ยวเชีย
โห เขามาถึงนี่เหรอ อันนี้อายนะโอคุแลเก
กูรู้โอ
นะโอแล้วเนี่ยไกเกขึ้นนะเว
เออ
เขาบอกว่าเขามาตามหาพี่ชายนะ เฮ้ย หรือว่าสองคนนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเชีย
ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะ มีเชลาอายอละอายอนะ ลองคุยคุยนะ
没了没了 你得些啊
อีเดอละอูลูนะ เกนะ
没了
เออ อีเดอเก ไทยเด
ไทยเด ไม่ได้อันนี้เด้อกูแล
เดอลูละเกเลยโย
เด้อทั้งนั้นเหรอ
เออ
ไม่ได้บ้าลีกูแล
เขาถามขอเดี๋ยวผมค่อยตอบเขานะพี่ผมขออนุญาตบอกพี่กันนะเขานะมาตามหาพี่ชายเขานะพี่ชายเขาเนี่ยมันชื่อกะเหรี่ยงนะชื่อว่าชื่อกะเยอะนะ
เยอะ เยอะ
ได้ยินไหมพี่
เยอะ เยอะ
เขาตามหาพี่ชายเขานะ
เดชียลิคูเล
เหมือนผมก็คุยกับเขาไปว่าพี่ชายเขาเนี่ยผมเจอนะน่าจะเป็นไอ้เจ้าสองคนนั้นนะที่ตัวผอมๆนะผมก็อธิบายลักษณะไปนะเขาบอกว่าใช่นะ
เยอะ
อย่าลองทำนะใช่คนที่โพกหัวหรือเปล่านะ
เยอะ
ควะ
ฮะ
ชิลเกอร์นะเอออยู่อ่ะใบเขาคุยอ่ะ
ไป了
เฮ้ย ใช่แล้วพี่ เขามาตามหาพี่ชายเขาแน่ๆเลย ผมเนี่ยเคยเจอแล้วนะพี่ชายเขาเนี่ย
เด้อ
โอ้ในเหรอมีสองคนแล้วครับ โอ้ในเหรอ
那个
เขาบอกมีสองคนนะ ชื่อว่าเยอะกับเชื่อนะพี่ ผมก็ไม่รู้นะคนไหนคือคนไหนนะ
德西亚，
ผมมาเจออย่าเด้ออู้อุ่นนะ
没得你过来的，
เขาถามว่า คนนั้นไปไหนนะอย่าเด้อหลีลู่หรอก
你按落去呀？
ผมไม่ได้ลอกครับเยี่ยมอองโลไปไหน
老个手啊！
อองกิโซ่เอ๊ะโหอยู่เขามาส่งใส่ผมนะ แอบเขานะ
เยอะ เยอะ
สติดีเปล่าไม่รู้นะ
กูเลย
ผมว่านะ
เยอะ
สามพี่น้องนะน่าจะสติน่าจะเป็นคนสติไม่ค่อยดีนะ
เยอะ
ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรเขาดีนะเพราะว่า
เยอะ
เขามาตามหาพี่ชายเขานะ
เยอะ
สองเท่านั้น นะออมบะมีออมเบอร์เทยเหรอ
เอาไปเด้
นะออมบะมีเบอร์เทยเด้
เอาไป
โอเคไม่ได้กินอะไรเลยนะ
เยอะ
สวยมีอ่ะ
เวเอเดยเวเนาะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวแต่เขาบอกเขากินอะไรไม่ลงนะยังไม่ได้เจอพี่เขานะ
เยอะ
พี่ต้องแปลกใจทางด้านล่างนะด้านล่างที่จะมีเสียงนะเพราะว่าเป็นแค่หลังบ้านผมนะ
เยอะ อูคูเลไงไง
มาตามหาพี่เขานะ
你มาเลยเด้อฮะ
ด่า เขาไม่ให้ผมมาหาเขานะ
ช่วย
อย่าเดินนะเวยนะโอ้ยจะฟ้องเราผมบอกว่าผมเจอพี่เขาอยู่ข้างล่างนะก็เจอจริงๆนะพี่สามารถไปดูคลิปที่เราได้นะ
กูเลย องโลดิอ่ะ
เอาโลไปเอ๊ะ นะเวยนะอย่าเดินละ
你哭也有头哦哎妈，
โอ้เขามาไกลมากเลยนะ
你เดินพยายาวะ
เดี๋ยวพยายนะเวยนะไปย่องลุงข้ามา
没了，
เออ บอกพี่นั้นโดนไล่ล่า
你เดินกูเลยเนี่ยรู้อยู่
อโลเยอะไปย่องลุงข้าเออองลู่อ่ะ
สีไอ้กอง
เขาจะโดนคนในป่าไล่ล่า
บ่เลยอาคาเออเนาะ
สิเยอะไม่รู้เหมือนกันนะผมบอก ขอดูล่าลาวเขาไปก่อนนะว่าเขาเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างนะ ไม่แน่ใจนะว่า อาจจะเป็นแผนการ
เฮ้ เยอะ
ที่มันจะมาแอบซุ่มดู คนในครอบครัวผมหรือไม่ก็คนในหมู่บ้านได้นะ
เฮ้
ขออนุญาตดูล่าลาวไปก่อนนะ
เยอะ
ไม่สามารถรู้ได้นะมันเป็นคนยังไงนะ
เฮ้ เยอะ
ไปไปมาๆนะเหมือนเขาเนี่ย เริ่มเรียกชื่อของพี่ชายกันนะพี่น้อง
ช่วย เยอะ
นเวเมื่อนั่นแหละ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
เออ
ช่วย
เออ
บอกพี่เขานะชื่อว่า ช่วยกับเยอะ มันแปลได้ว่าปูกับปลาเหรอ
เด้อเชีย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เด้อ
เด้อมันไทยไว้
ไล่ผมเลยนะ บอกถ้าไม่เจอแล้วเนี่ยให้ผมไปนะ ผมจะดูไล่ประโยชน์ไปเลยนะ
ช่วย ช่วย
พี่ ตอนนี้นะเขาก็
เยอะ
ยังแบบว่า
ช่วย
ตามหาพี่ชายเขาอยู่เลยนะ
เยอะ
แต่มาครั้งแรกนะผมคิดว่าเซนไฟเนี่ย
ช่วย
จะช็อตแต่ไม่ช็อตนะพี่
เยอะ
นี่นะติดกับป่าเลยพี่บ้านผมนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่า อ่า
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย มันเดินสี่ขาเฮ้ย
อ่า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 
เฮ้ย
อ่าอ่า
เฮ้ย
อ่า
มันเดินสี่ขาจริง
อ่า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 
นี่คือผมไม่ตลกแล้ว อันนี้คือจริงเฮ้ย เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
น่ากลัวมากตอนนี้คือเย็นแล้วนะพี่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย อย่าทำหาอะไรพี่ น่ากลัวมากเลยนะ อย่าอยู่หลังภูเขานะ น่ากลัวมากเลย จะเป็นคนสติไม่ดีนะ เฮ้ย มันเดินที่นี่คือแบบว่า เสียงย้ำเท้ามันดังมากนะ ส่งมันดูมันเดินท่าเดินเหมือนแมงมุมเลยนะ เหมือนพวกผีปอบนะ น่ากลัวจริงพี่ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน ดูน่ากลัวจริงนะพี่ ไม่คุยกับผมนะ ไปเลยไปมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป เอาหินปลาจริงนะไป ไป หลบได้พี่ ไม่เหมือนคนเลยนะ ไป ตอนนี้นะ ฝนตกแล้วนะพี่ เฮ้ย มันเปลี่ยนได้เลยวะ ไป พี่ ฝนตก โอ้โห ลมพัดแรงมากเลยนะ พี่ดูดิ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คือฝนเริ่มตกแล้วนะ โปรยมาเลยนะ โอ้ ตัวอะไรไม่รู้ น่ากลัวมากเลยนะ ฝนตกเลยพี่ ดู ตอนนี้ลมพัดแรงมาก ไป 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 โห ตัวอะไรไม่รู้นะพี่ น่ากลัวสุดเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเสียงไก่ป่าร้องนะพี่ ผมมันติดกับป่านะ แต่น่ากลัวจริงๆนะพี่ ผมเกิดมาไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใจไว้
ไล่ผมเลยนะ ซึ่งที่นี่นะก็จะเป็น
ใจ ไว้
ที่ดินเก่าผมนะ
ว้าว ใจไว้
คุณเล่นนเววะ
เบอร์เลย
นเวคุณแล
เบอร์เวเลย ฮะ
เมื่อกี้เขาบอกเขามาตามหาพี่ชายนะคราวนี้เขามาบอกว่า พี่ชายอะไรเขาไม่รู้จักนะเขาบอกเขาไม่มีพี่ชาย
รู้นั่นแหละฮะ
โอ้ เขาโมโหมากเลยนะ ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กลับไปเลยไปมาจากไหนก็กลับไปทางนั้นเลยไปไป ไป
เบอร์เวเลยฮะเดี๋ยวรู้ยเขา เดี๋ยวรู้นั่นแหละฮะ
จำตัวเองไม่ได้นะพี่
อยู่หน้าซีเองเดี๋ยวรู้นั่นแหละฮะ
ล่าสุดคือเขาจำตัวเองไม่ได้นะพี่ ดูยังไงก็แบบ ไม่ปกตินะพี่ ดูออกนะไม่ใช่คนปกตินะน่าจะหลอนอุ้ย ไปแล้วนะพี่ ไปก็ดีนะผมกลัวมันจริงๆนะตัวนี้นะ มันเดินลงไปแล้ว เดี๋ยวแอบไปดูก่อนนะ กลัวมันจะแอบตามนะกลัวว่าเด็กเนี่ยจะขึ้นมาเล่นข้างบนนี้นะ กลัวมันจะเอาจับตัวเด็กไปได้นะพี่ เสียวมากเลยพี่ กลัวมันจะจับตัวเด็กไปนะ ไปดูกันนะมันยังอยู่หรือเปล่านะ ไปแล้วมั้ง มันจะหนีเข้าไปในป่านะพี่ ผมขออนุญาต ลงไปข้างล่างป่านะข้างล่างบ้านนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฝนตกหนักมากพี่ ผมเกิดมาไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะพี่มันประหลาดใจมากเลยนะขออนุญาต ลงไปด้านล่างก่อนนะตอนนี้ผมขนลุกจริงๆพี่ คือว่างงนะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะ พี่คนนั้นลงไปด้านล่างก่อนนะครับ ครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้เนี่ยคือทำเอาผมเนี่ยขนลุกทั้งตัวเลยนะ ก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะ โหไม่แน่ใจว่าเป็นคนสติไม่ดีหรือว่า เป็นปอบหรือว่าเป็นคนเล่นของหรือว่า โดนคนเล่นของใส่อีกทีหรือเปล่านะหากพี่ๆท่านไหนทราบนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมนะไม่รู้จริงๆนะ ซึ่ง รู้สึกว่ากลัวเจ้าตัวนั้นมากเลยนะ คิดว่าคืนนี้นะอาจเป็นไม่ได้ผมคิดว่าผมอาจจะเอาเก็บไปฝันแน่เลยนะ ก็ต้องไหว้พระก่อนนอนนะ ถึงจะไม่ได้คิดมากอย่างนี้นะโอเคพี่ใครชอบคลิปนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามกันนะ ไว้เราเจอกันในคลิปครับพี่ๆ